ข้าพเจ้าเคยได้ยินเรื่องขุมทรัพย์มาตั้งแต่เป็นเด็ก ตามเรื่องที่เล่ากันนั้นว่าขุมทรัพย์คือเพชรนิลจินดาและเงินทองจำนวนมากๆคือคนสมัยก่อนเอาไปฝังซ่อนไว้ใต้ดินในคราวจำเป็นจะต้องหลบหนีข้าศึกศัตรูไปอยู่ที่อื่น ถ้าผู้นั้นตายไปเสียตามทาง จะด้วยความป่วยไข้หรือถูกข้าศึกศัตรูฆ่าก็ตาม ขุมทรัพย์นั้นจะเป็นของปราศจากเจ้าของหรือเป็นของทับถมแผ่นดินไปโดยเปล่าประโยชน์จนกว่าจะมีผู้ไปขุดค้นพบเข้าโดยบังเอิญ ท่านได้เล่ากันไว้ว่า ผู้ที่จะได้ขุมทรัพย์เป็นกรรมสิทธิ์นั้นเป็นเรื่องยากนักหนา เพราะขุมทรัพย์แต่ละแห่งย่อมมีผีอย่างน้อยก็ตนหนึ่งมาเฝ้าพิทักษ์อยู่ ถ้าใครไปต่อยากับขุมทรัพย์ที่เขาเฝ้าอยู่ ผีก็จะแสดงอิทธิฤทธิ์หลอกหลอนให้ได้เจ็บไข้ได้ป่วยถึงตายได้ง่ายๆ คนที่จะได้ขุมทรัพย์จะต้องเป็นคนมีบุญ และคนมีบุญนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวสืบหาลายแทงหรือขุดค้นหาอีกด้วย ท่านว่าวันดีคืนดี มีผู้เฝ้าขุมทรัพย์ก็จะมาเข้าฝันให้ไปขุดอย่างง่ายดาย โดยที่ข้าพเจ้าเป็นผู้ชอบค้นคว้าเรื่องผี ข้าพเจ้าจึงยังติดใจอยู่ในประเด็นหนึ่งคือ ผีที่เฝ้าขุมทรัพย์อยู่นั้นเป็นผีประเภทไหน บางท่านที่อ้างว่าเคยได้พบเห็นก็บอกว่า รูปร่างเป็นแก่ชราสูงใหญ่หนวดเคราและผมเผ้ายาวเฝือย อย่างนี้เขาเรียกว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์ บางท่านก็ว่า ผีที่เฝ้าทรัพย์นี้เป็นผีเปรตตัวดำใหญ่สูงแต่ผอมบางอย่างน่าเกลียดน่ากลัวมาก อย่างนี้เขาเรียกว่าเปรตเฝ้าทรัพย์ บางท่านว่าที่ใดมีขุมทรัพย์ที่นั่นจะมีงูใหญ่รักษาอยู่ ใครไปทำท่าขุดให้กระทบกระเทือนเขาจะออกมาไล่ทำร้าย อย่างนี้เรียกว่า งูเฝ้าทรัพย์ ข้าพเจ้าเคยได้เรียนถามเรื่องนี้กับท่านพระครูประกาศสมาธิคุณแห่งสำนักวัดมหาธาตุพระนครท่านได้ตอบว่า พวกที่เฝ้าขุมทรัพย์อยู่นี้ไม่ว่าจะปรากฏให้เห็นว่าเป็นผี เป็นปู่โสมหรือเป็นสัตว์ร้ายเช่นงูใหญ่ก็ตามล้วนแต่เป็นเปรตทั้งนั้น การที่เปรตจะแสดงร่างออกมาปรากฏให้เห็นในลักษณะใด นั่นเป็นเรื่องของเปรตจะแสดงออกมาเอง เขาแสดงตัวออกมาก็เพื่อจะบอกว่า ขุมทรัพย์แห่งนี้มีเจ้าของหวงใครเอาไปก็จะได้เห็นดีกันเท่านั้น ปัญหาก็มีต่อไปว่า เปรตพวกที่เฝ้าขุมทรัพย์นี้มาจากไหน ข้อนี้ท่านพระครูประกาศตอบว่า ก็มาจากผู้ที่เอาทรัพย์มาฝังนั่นเอง บุคคลผู้นี้กระทำการด้วยโลภเจตนา มีความห่วงใยและหวงแหนในทรัพย์สมบัตินี้มาก ขณะเมื่อเขาจะตายลง จิตของเขาก็เกาะเกี่ยวอยู่กับทรัพย์ที่ฝังไว้ ครั้นตายแล้วก็ถือกำเนิดในภพภูมิแห่งเปรต มาเฝ้า แสดงอาการหวงแหนทรัพย์สินของตนอยู่ชั่วกาลนาน จริงของท่านพระครูประกาศ ข้าพเจ้าเพิ่งนึกได้ว่าข้าพเจ้ามีเรื่องเกี่ยวกับเปรตเฝ้าทรัพย์อยู่เรื่องหนึ่ง คุณสงวนได้บันทึกมาให้ดังต่อไปนี้ เมื่อประมาณ10 ปีเศษมาแล้ว ข้าพเจ้า สงวนได้ไปบวชเป็นพระภิกษุจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองบัวตำบลพระแก้ว อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้มีพระอาจารย์ชื้นเป็นเจ้าอาวาส ในปีนั้นคณะกรรมการวัดได้ตกลงกันว่า จะสร้างอุโบสถขึ้นหลังหนึ่งด้วยไม้เนื้อแข็งทั้งหลัง ได้ทราบว่าช่างแถววัดตานิมวรารามอำเภอมหาราชมีฝีมือดี จึงส่งมัคคนายกวัดหนองบัวไปว่าจ้างให้ปรุงเครื่องบนพระอุโบสถให้ แล้วจะนำมาประกอบเป็นพระอุโบสถกันเอาเอง พอออกพรรษาก็ได้รับแจ้งว่า ให้ไปรับเครื่องบนพระอุโบสถได้แล้ว พระอาจารย์ชื้น เจ้าอาวาสพร้อมด้วยพระลูกวัดคือข้าพเจ้าและพระภิกษุอื่นอีก 2-3 รูปและมัคคนายกจึงได้ออกเดินทางไปทันที พอไปถึง เราได้พักค้างคืนอยู่ที่วัดนั้นหนึ่งคืน รุ่งขึ้นจึงเอาเครื่องบนผูกเป็นแพล่องมาทางน้ำ เพราะเป็นวิธีที่สะดวกและใช้เวลาไม่มาก เพียง1 วัน 1 คืนก็ถึงอำเภอภาชี ที่วัดมีเจ้าอาวาสชื่อหลวงพ่ออุบ ท่านเป็นหมอยาแผนโบราณและทำหน้าที่เป็นพระอุปัชฌาย์บวชกุลบุตรในอำเภอมหาราชนี้ด้วย หลวงพ่ออุบรูปนี้ท่านพูดเสียงแปลกกว่าพระรูปอื่นๆเขา คือพูดเสียงใหญ่ทุ้มต่ำดังอู้อู้อยู่ในลำคอ ถ้าใครไม่เคยฟังท่านพูดแล้วจะฟังไม่ชัดหรือไม่รู้เรื่องว่าท่านพูดอะไร ข้าพเจ้าได้ถามพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อพระจิ๋วซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออุบว่า เพราะเหตุใดหลวงพ่อจึงเป็นเช่นนั้น พระจิ๋วบอกว่า ลูกกระเดือกของท่านขาด ที่รอบๆคอของท่านมีรอยถูกมีดเชือดจนเกือบขาดเลยทีเดียวไม่เห็นหรอกหรือ เมื่อข้าพเจ้าทราบเช่นนั้นก็รู้สึกประหลาดใจจึงถามว่า ใครไปเชือดคอท่านเล่า พระจิ๋วตอบว่า ก็เปรตนะเส ไอ้เปรตเฝ้าขุมทรัพย์มันมาชวนให้ท่านฆ่าตัวตายแล้วไปเฝ้าขุมทรัพย์แทนมัน ข้าพเจ้าสนใจเรื่องนี้มากจึงได้ขอร้องให้พระจิ๋วเล่ารายละเอียดให้ฟัง ต่อไปนี้คือเรื่องที่พระจิ๋วเล่าให้ฟังในวันนั้น เมื่อนานหลายปีมาแล้ว วันหนึ่งพระภิกษุในวัดตานิมได้รับนิมนต์ไปฉันภัตตาหารเพลที่อื่นหมดทั้งวัดเหลืออยู่แต่หลวงพ่ออุบองค์เดียวเพราะท่านป่วยเป็นไข้ไปไม่ได้ที่วัดจึงมีท่านกับนายจรูญมัคคนายกซึ่งเป็นน้องชายของท่านเท่านั้น พอถึงเวลานายจรูญก็จัดภัตตาหารไปประเคนให้ท่านที่กุฏิ ฉันเพลเสร็จท่านก็เข้ากุฏิปิดประตูจำวัดเงียบ หลังเที่ยงไปแล้วเล็กน้อยพระที่ไปฉันเพลนอกวัดก็กลับมา องค์หนึ่งเหลือไปเห็นรอยเลือดสดๆหยดลงอยู่ที่ใต้กุฏิหลวงพ่ออุบพระองค์นั้นก็ร้องขึ้น พระทั้งหมดและนายจรูญเห็นเช่นนั้นก็ตกใจรีบวิ่งไปเปิดประตูกุฏิออกทันที เห็นหลวงพ่ออุบนอนหงายมีมีดโกนวางอยู่ข้างเล่มหนึ่ง คราบเลือดยังติดเกลือกกังที่คอท่านเป็นแผลยาวเกือบรอบคอและลึกมากเลือดไหลท่วมไปหมด พวกพระลูกวัดได้รีบไปตามชาวบ้านบ้าง ตีกลอง ตีระฆังกันขึ้นบ้างโดยคิดว่าท่านตายไปแล้ว พวกชาวบ้านได้ยินเสียงกลองก็แปลกใจว่าที่วัดได้เกิดเหตุอะไรขึ้นพระจึงได้ตีกลองเลยเวลาเพลไปแล้วเช่นนี้จึงพากันรีบวิ่งมาที่วัด เมื่อพวกชาวบ้านรีบวิ่งกันมามากเข้าและได้เห็นสภาพของหลวงพ่อต่างก็เข้าใจกันไปต่างๆนานา บางพวกก็เข้าใจว่า คนร้ายคงคิดว่าท่านมีเงินมีทองจึงมาฆ่าท่านเพื่อเอาเงินของท่านไป พวกที่เข้าใจเช่นนี้ก็วิ่งไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาสอบสวนได้ความว่า ในระหว่างที่ท่านถูกฆ่ามีนายจรูญอยู่ด้วยเพียงคนเดียว และนายจรูญก็ยืนยันว่าไม่เห็นมีใครมาใกล้กุฏิท่านเลย เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่านายจรูญนั่นเองคงจะเป็นผู้ฆ่าท่านเพราะเป็นน้องชายย่อมมีสิทธิ์ได้รับมรดกตามกฎหมายเมื่อท่านตายแล้ว นายจรูญจึงถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวไปไว้ที่โรงพักเพื่อสอบสวนเอาความจริงต่อไป สำหรับชาวบ้านส่วนมากไม่เชื่อว่านายจรูญจะฆ่าหลวงพ่ออุบผู้เป็นพี่ชายได้ เพื่อความอยากรู้ให้แน่ชัดชาวบ้านคนหนึ่งจึงชวนพวกไปตามหมอยกเมฆซึ่งอยู่ใกล้วัดนั่นเอง มานั่งทางในดูความจริง เมื่อหมอได้ทำพิธียกเมฆดูแล้วก็บอกกับผู้ที่อยู่ในที่นั้นว่า ไม่มีใครฆ่าท่านหรอก ท่านฆ่าตัวของท่านเอง และเวลานี้วิญญาณของท่านก็ได้ไปเกิดแล้วในท้องของนางนวลคนบ้านหน้าวัดนี่เอง พวกชาวบ้านได้พูดขึ้นว่า พวกเรายังไม่อยากให้ท่านตายถ้าท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็จะหาหยูกยามารักษาคนป่วยไข้ได้จึงได้ถามหมอยกเมฆว่า หมอจะมีวิธีทำให้ท่านฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้หรือไม่ หมอยกเมฆรับว่าทำได้แต่ต้องขอความตกลงใจจากนางนวลก่อน เพราะขณะนี้หลวงพ่อท่านไปเป็นกรรมสิทธิ์ของนางนวลแล้ว พวกชาวบ้านก็ไปเรียกตัวนางนวลมาที่วัดและเล่าเรื่องจริงทั้งหมดให้ฟังพร้อมทั้งบอกจะขอลูกในท้องของนางนวลคืนมาด้วย ข้างนางนวลนั้นดีใจจะได้ลูก และเป็นลูกซึ่งเคยเป็นอาจารย์อุบที่ตนเคารพนับถืออีกด้วยจึงไม่ยินยอม แต่ผลที่สุดเมื่อทนชาวบ้านลบเร้าให้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมีได้ นางนวลก็ตกลงใจยอมให้แต่โดยดี หมอยกเมฆได้ตั้งพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณหลวงพ่ออุบจากครรภ์ของนางนวลเข้าสู่ร่างในทันทีนั้นเลยทีเดียวขืนชักช้าจะไม่ทันการ พอเสร็จพิธีแล้วก็บอกให้นางนวลกลับบ้านได้ ทราบในภายหลังว่า รุ่งขึ้นอีกหนึ่งวันนางนวลก็ตกเลือด และอีกปีเศษต่อมาจึงได้มีบุตรคนใหม่ หลังจากนางนวลได้กลับไปแล้ว ไม่กี่ชั่วโมงคือไม่ทันข้ามคืนหลวงพ่ออุบก็ฝืนและยังพูดอะไรไม่ได้ ท่านจึงได้คำหาดินสอที่อยู่ข้างตัวท่านมาเขียนกับพื้นกระดานมีข้อความว่า กูเชือดคอของกูเอง พวกชาวบ้านดีใจรีบพาท่านไปส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาแผลและไปตามเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูหลักฐาน แล้วนายจรูญก็ได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระในคืนนั้นเอง หลวงพ่ออุบหายดีแล้วกลับมาอยู่วัดก็ได้เล่าเรื่องให้ชาวบ้านฟังว่า หลายคืนมาแล้วก่อนที่ท่านจะคิดฆ่าตัวตาย ได้ยินเสียงเปรตร้องที่ป่าช้าเสียงเยือกเย็นน่าสงสารพระองค์อื่นก็ได้ยินด้วย พอท่านจำวัดมันก็มาหาท่านในความฝัน มันบอกว่า มันฝังทองไว้ในป่าช้าสี่ไหขนาดใหญ่ และได้มาเฝ้าอยู่เป็นเวลานานหลายสิบปีเต็มทีแล้ว อยากไปผุดไปเกิดแต่ก็ไปไม่ได้เสียดายว่าไม่มีคนเฝ้าจึงอยากจะมาขอนิมนต์หลวงพ่อไปเฝ้าให้ ท่านบอกว่าท่านก็รับปากกับมันแต่มันเถียงว่า หลวงพ่อเป็นมนุษย์ จะไปเฝ้าไม่ได้แน่หลวงพ่อต้องตายไปเฝ้าสิ หลังจากนั้นมา ทุกคืนมันจะร้องเสียงโหยหวนที่ป่าช้าแล้วพอท่านหลับมันก็จะมากระเซ้ากระสีชวนให้ตายอยู่เรื่อยมา อาการที่มันมากราบกันวิงวอนให้ท่านตายไปเฝ้าขุมทรัพย์แทนมันนั้นน่าสงสารมากเกือบจะทำให้ท่านใจอ่อนหลายครั้ง ในวันที่เกิดเหตุนั้นท่านรู้สึกไม่สบายฉันเพลแล้วจึงเข้ากุฏินอนพักแม้จะเป็นเวลากลางวัน พอท่านเคลิ้มหลับมันก็มาหาอีก คราวนี้ท่านรู้สึกรำคาญและสงสารเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงรับปากกับมันว่าจะตายเดี๋ยวนี้ และหันไปคว้ามีดมาเชือดคอตัวเองทันที นี่เป็นคำบอกเล่าของหลวงพ่ออุบเมื่อมีผู้ถามว่าทำไมท่านจึงเชือดคอตัวเอง ท่านได้เล่าในวันหลังอีกว่า เมื่อท่านค่อยอย่างชั่วขึ้นจนพอที่จะเดินเหินไหวแล้วท่านก็ไปที่ป่าช้าตรงจุดที่เปรตบอกได้พบกับไหซองขนาดใหญ่สี่ไหจริงๆอยู่ในซอกกอไผ่ริมแม่น้ำ พอเห็นแล้วก็กลับมากุฏิสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาอุทิศกุศลให้มัน หลังจากนั้นพระเถระเณรในวัดก็ไม่ได้ยินเสียงเปรตร้องโหยหวนเหมือนเมื่อก่อนอีกเลย แล้วหลวงพ่ออุบเองก็บอกกับชาวบ้านว่า มันไม่ได้มารบกวนท่านอีกมันคงจะไปผุดไปเกิดแล้วกระมัง หลวงพ่ออุบกล่าว หลังจากนั้นมาได้มีคนสังเกตเห็นว่า หลวงพ่ออุบท่านได้นำทรัพย์ไปเติมลงในไหทุกปี ได้มีหลายคนพยายามสะกดรอยตามท่านไปดูแต่ก็มองไม่เห็นอะไร บางคนได้แอบไปขุดตรงกอไผ่ที่หลวงพ่ออุบเข้าไปก็ไม่พบไหซองบรรจุทองดังกล่าวเลย ข้าพเจ้าได้ฟังเรื่องที่พระจิ๋วเล่าให้ฟังเช่นนี้แล้วรู้สึกแปลกใจและฉงนสนเท่ยิ่งนัก เจ้าเปรตตนนั้นมันจะให้ทรัพย์หลวงพ่ออุบแต่ให้ไปเฝ้าเอาเองจึงต้องตายเสียก่อนจึงจะไปเฝ้าได้ แต่ปรากฏว่าท่านก็ไม่ตายจริงถึงกระนั้นก็ยังเฝ้าทองให้เปรตได้ แปลกแท้ๆที่ข้าพเจ้าได้นำเอาเรื่องของหลวงพ่ออุบตามบันทึกของคุณชงนมาเล่าให้ฟังที่นี้ก็เพราะ ต้องการจะเตือนตนเองและท่านผู้ฟังทั้งหลายว่า ถ้ามีทรัพย์อยู่บ้าง และย่างเข้าสู่วัยชราแล้ว ก็ไม่ควรยึดถือหวงแหนในทรัพย์นั้นจนเกินไป ควรจะแบ่งให้ลูกหลานและทำบุญทำทานเสียให้จิตใจสบายหายห่วงกังวล ถ้ามีมากก็เอาเข้าถวายพระศาสนาเป็นทุนนิธิเสียบ้างก็จะดี เพราะทุกคราวที่ดอกผลเกิดขึ้นผลบุญก็จะได้แก่ตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วก็ตาม ประการสำคัญ จะได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเฝ้าขุมทรัพย์ของตัวเองและไม่ต้องไปรบกวนให้ใครมาเฝ้าแทน เหมือนดังเปรตวัดตานิมวรารามเป็นตัวอย่าง เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ